สวัสดีครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนที่เราคิดกันนะครับ คือเวลาที่เราอาจจะเลือกไม่ให้ความสำคัญ หรือตั้งคำถามกับคำสอนบางอย่างที่มาจากสาวกนะครับ มันเป็นการยึดติดในความคิดตัวเองหรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นไปตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำไว้กันแน่ วันนี้เราจะมาลองพิจารณาเรื่องนี้กัน โดยดูจากสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธวจนะที่รวบรวมมานะครับ เป้าหมายก็คือ เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นว่า พระพุทธองค์ท่านแนะแนวทางการประเมินคำสอนไว้อย่างไร แล้วเราจะรักษาแก่นแท้ของพระธรรมได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าในพระพุทธวจนะเองเนี่ยก็มีการชี้แนะเรื่องการจำแนกประเภทของสุตตันตะหรือคำสอนต่างๆ ไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
อ้าวเลยครับ อย่างนั้นเลย น่าสนใจมากครับ แล้วท่านจำแนกไว้อย่างไรบ้างครับ พอจะ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ท่านแบ่งสุตตันตะไว้เป็นสองลักษณะที่เราควรจะมองต่างกัน แบบแรกเลยคือสุตตันตะที่พึงระมัดระวัง ท่านระบุว่าเป็นพวกที่ กวีแต่งขึ้นใหม่ ใช้ทำร้อยกรองประเภทกับกลอน มีอักษรสละสลวยหรือพยัญชนะอันวิจิตรซึ่งบางทีอาจจะเป็นเรื่องนอกแนว หรือแม้แต่เป็นคำกล่าวของสาวกนะคะ ผลที่ตามมาก็คือ ถ้าภิกษุในหมู่คณะนั้น ท่านปฏิบัติตามคำสอนแก่นแท้อยู่แล้ว พวกท่านก็จะไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง แล้วก็จะไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนค่ะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนกับว่าถ้าเนื้อหามันออกไปทางปรุงแต่งเน้นความไพเราะสวยงาม หรือได้ไม่ได้มาจากแก่นคำสอนโดยตรงก็อาจจะทำให้เราไขว้เขวได้ แล้วแบบที่สองล่ะครับ
แบบที่สองนี่แหละค่ะ คือแบบที่ท่านทรงสนับสนุนให้เราศึกษา เป็นสุตตันตะที่เป็นคำของตถาคตโดยตรงเลยค่ะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเอง ลักษณะเด่นๆก็คือเป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้ง เป็นเรื่องชั้นโลกุตระ คือระดับที่เหนือกว่าเรื่องทางโลกทั่วไป และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือโดยเฉพาะที่ว่าด้วยเรื่องสุญญตา ซึ่งก็คือแนวคิดหลักเรื่องความว่างเปล่า ความไม่มีตัวตนที่ยึดถือได้ของสิ่งต่างๆนะคะ สำหรับภิกษุในบริษัทที่มุ่งมั่นศึกษาธรรมะแท้ๆ ท่านก็จะย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยวหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง แล้วก็ย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนค่ะ
อืมเข้าใจชัดขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือเนื้อหา ไม่ใช่แค่รูปแบบหรือแค่ว่าใครเป็นคนพูด แม้แต่คำสอนของสาวกเอง ถ้ามันสอดคล้องกับแก่นเรื่องสุญญตา หรือเป็นเรื่องโลกุตระ ก็น่าจะยังอยู่ในข่ายที่ควรศึกษาได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การจำแนกเนจึงไม่ใช่การปฏิเสธคำสอนของสาวกทั้งหมดนะคะ แต่เป็นการให้เกณฑ์ให้เราพิจารณาว่าคำสอนนั้นๆเนี่ยมันสอดคล้องกับแก่นธรรมที่ลึกซึ้ง โดยเฉพาะเรื่องสุญญตา หรือว่าเป็นแค่เรื่องที่แต่งเติมให้ไพเราะเป็นเรื่องนอกแนวทางหลัก ดังนั้นหากมองย้อนไปที่คำถามแรกที่เราคุยกัน การที่เราเลือกไม่ให้ความสำคัญกับคำสอนที่ดูเป็นการแต่งเติม หรือดูนอกแนวไปบ้างเนี่ย จึงไม่ใช่การยึดติดนะคะ แต่เหมือนเป็นการทำตามคำแนะนำของพระพุทธองค์ เพื่อให้เรามุ่งตรงสู่ความเข้าใจที่แท้จริงได้
โห น่าทึ่งนะครับ เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านให้เครื่องมือคัดกรองไว้ให้ตั้งแต่แรกเลย แล้วถ้าเราเจอคำสอนที่เป็นแก่นแท้ที่เป็นคำของตถาคตแบบนั้นแล้ว ท่านมีแนะนำต่อไหมครับ ว่าจะทำความเข้าใจหรือรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดีที่สุดได้ยังไง
มีคำแนะนำที่ชัดเจนมากเลยค่ะ พระองค์ทรงชี้ทางว่า วิธีที่จะทำให้ธรรมะแท้ๆคงอยู่ แล้วก็เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือการที่ภิกษุบริษัทหรือหมู่คณะของผู้ศึกษานะคะพากันเล่าเรียนไต่ถาม ทวนถามกันเองอยู่ว่า ข้อนี้เป็นอย่างไร มีความหมายกี่ใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสุตตันตะ ที่เป็นคำของตถาคตที่มีความลึกซึ้งมากๆเหล่านั้น
การไต่ถามทวนถามกันเองนี่สำคัญขนาดนั้นเลยหรือครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะวิธีนี้มีอานิสงส์หรือประโยชน์โดยตรงเลยนะคะ ตามที่ท่านตรัสไว้ก็คือ มันช่วยเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ทำให้ธรรมที่ยังไม่ปรากฏปรากฏได้ และที่สำคัญคือความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัยเธอก็บรรเทาลงได้ค่ะ นี่คือลักษณะของที่ท่านเรียกว่า ปฏิปุจฉาวินีตาปริสา โนอุกาจิตวินีตา ซึ่งก็หมายถึงหมู่คณะที่เกิดปัญญา ความเข้าใจจากการหมั่นสอบถามกันเอง ไม่ใช่แค่รอฟังคำอธิบายจากข้างนอกอย่างเดียวนะคะ กระบวนการสอบถามถกเถียงกันด้วยเหตุผลนี่แหละค่ะ ที่เราช่วยกลั่นกรองให้เข้าใจแก่นธรรมได้อย่างแท้จริง แล้วก็ธำรงรักษาไว้ได้ด้วย
ฟังดูแล้วเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ ทรงพลังมากเลยครับ สรุปได้ว่าจากพระพุทธวจนะที่เราคุยกันวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นแนวทางการแยกแยะคำสอนนะครับ โดยให้ความสำคัญกับคำของตถาคตที่ลึกซึ้งโดยเฉพาะเรื่องสุญญตา การที่เราอาจจะไม่เน้นคำสอนที่ดูเป็นการแต่งเติม หรือนอกแนว ก็เลยไม่ใช่การยึดติดแบบผิดๆแต่เป็นการทำตามคำแนะนำเพื่อเข้าถึงแก่นแท้ และกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจและรักษาธรรมะนี้ไว้ ก็คือการสอบถามซึ่งกันและกันในหมู่ผู้ศึกษาอย่างจริงจัง
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องที่สุดเลย และหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ก็น่าจะจุดประกายความคิดต่อได้นะคะว่า ในเมื่อการแยกแยะแก่นแท้ออกจากส่วนที่อาจจะปรุงแต่งเข้ามา และการให้ความสำคัญกับการสอบถามไต่ตรองร่วมกันเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนเนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำสำหรับการศึกษาธรรมะแล้ว แล้วเราจะนำหลักการประเมินข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ และการหมั่นสอบถามเพื่อความกระจ่างชัดแบบนี้ ไปปรับใช้กับการรับมือกับข้อมูลข่าวสาร หรือความรู้อื่น ๆ ที่มันท่วมท้นอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนี้ นอกเหนือจากเรื่องทางศาสนาได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อยอดดูนะคะ